เอฟ ซีวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกเมษายน
เกมนี้ เราก็รู้อยู่แล้วว่า
กลับมาเฝ้าบ้านในวันเสาร์ที่สองพฤษภาคมพบเลย
ร้อยเอ็ดในบ้านเนี่ยไม่ใช่งานง่าย เราก็พยายามประมาทนะแต่เพียงว่า
เลยซิตี้นะครับเลยซิตี้อาร์แอร์ไลน์จ่าฝูงครับ
ผมก็ยอมรับว่าตอนแรกนะครับเรื่องของเทคนิคเรื่องของอะไรนะครับที่เราไม่
วันนี้เราเจอรองจ่าฝูงนะครับ ขอบคุณนะท่านสุวิทย์นะครับพิพัฒน์วิไลกุลด้วยประธานสโมสร
ได้ มันไม่เป็นอย่างที่เราที่เราที่เราต้องการ ก็
อุดรธานีเอฟซีขอบพระคุณท่านอดีตสสครับสราวุธเพชรพนมพร
ก็ทุกคนก็ใจพยายามไม่ได้ไปเอาประตูมากเกินไปเลยทำให้ไม่เป็นรูปเกม
อดีตสสอุดรธานีนะครับ
ครึ่งหลังก็พยายามปรับบอกแล้วว่าเออพยายามเล่นบอลให้มันช้าลงนะครับ
รวมถึงคณะผู้บริหารทุกท่านด้วยนะครับ
ทีนี้อย่างว่าสถานการณ์หรือว่าอะไรในสนามเนี่ยมันมันมีอยู่แล้วเสี้ยววินาทีดังนั้นก็ต้องเอาจุดบกพร่องตรงนี้ไปไป
เส้นทางอีกยาวไกลครับเป็นสิบนัดนะตอนนี้
อยากทราบว่าตอนพักครึ่งโค้ชไปแก้เกมยังไงบ้าง
นะครับ อีกยี่สิบสี่นัดนะครับตอนนี้ผ่านมาสิบนัดแล้วนะครับ
ก็ก็อย่างที่บอกครับว่าพอดีโดยโดยรวมๆเนี่ยคือผมว่า
ก็ยังต้องต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคกันต่อไป
ครึ่งแรกเราเราเรามุดที่จะเอาประตูมากเกินไป
อีกยี่สิบสี่นัด
มันเลยไม่มีการต่อบอลไม่มีการบอล
นะครับเส้นทาง ยังเหลือเยอะนะครับทั้งเล่นในบ้านและก็นอกบ้านเสียมือให้กับพลพรรคยักษ์แสบด้วยครับ
แล้ว อย่างหนึ่งคือเวลา เราลงไปเล่นแล้วเนี่ย คือบางทีตอน ก็เลย
ลูกศิษย์เขา เรียกว่าพลพรรคจากท้าวเวสสุวรรณนะครับยักษ์แสบท้าวเวสสุวรรณ
สมาธิ สมาธิเราลงไปเล่นเนี่ย เราคิดว่าเราคิดจะเอาประตูเขาแต่เราลืมเราลืมนึกว่า
ซึ่งเป็นยักษ์ปกป้องเมืองอุดรธานีนะครับ
เอ้ยเพื่อนอ่ะมันมีคนช่วยนะเราก็บอกว่า
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับประมาณสองร้อยกว่ากิโลนะครับ
พยายามดูว่าถ้าเพื่อนเนี่ยได้บอลต้องช่วยกันขยับเพื่อไปเอาบอลถ้าเราไม่ขยับเพื่อนก็ต้องโยนบอลเพราะมัน
แต่ทุกท่านให้มีความสุขในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์นะครับ
เพราะมัน มันเป็นช้อยอยู่แล้วครับ เขาเคลื่อนตัวมากกว่าเราเราก็บอกว่าพยายามให้บอลทางเพื่อนมากกว่ามากกว่ามากมากกว่า
นะครับรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ แล้วก็พักผ่อนกับครอบครัว
แต่เราอ่ะพยายาม
ยาวเลยครับสัปดาห์หน้ายาวเหยียดเลยทีเดียวโทษนะครับพบกันใหม่ก็วันที่
ใช้ ตอนครึ่งแรกอ่ะเราไปใช้บอล แบบยาวมากเกินไปคือ
ยี่สิบหก นะครับ
มุที่จะเอามากเกินไป
ไปเจอกันที่ขอนแก่น
ครึ่งหลังก็บอกว่าพยายามเซตบอลให้เยอะบอลด้านข้างเยอะนะครับจ่ายบอลให้เยอะให้เขาวิ่งหาบอลมาก
นะครับยี่สิบหก เมษายนเจอขอนแก่น เอฟซี วันเสาร์ที่สองพฤษภาคมเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งขอบคุณกองเชียร์ทุกๆท่านด้วยครับ
ไม่ใช่ไปรอเขาเลี้ยงนะครับ แล้วก็ก็ดีขึ้นมาหน่อยแล้วก็ มีจังหวะก็อย่างว่าคือเปซัสยิงได้ก็ทำให้
ทั้งฝั่งอาจารย์ได้มีหลังคาและอาจารย์
ความกดดันมันลดลงมา
ฝั่งกระถาง
ช่วงครึ่งช่วง
นะครับขอบคุณกองเชียร์
ต้นครึ่งหลังมันก็ไม่ยังไม่ดีนะครับ
ทีบี อาร์ ด้วยนะครับ
ซึ่งเราก็เราก็พยายามที่จะปรับให้
บัตรหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็กองเชียร์จาก
ให้ดีขึ้นนะครับก็พยายามคุยกับ
ทางไกลด้วยกระรอกขาวพัดทีมนะครับขอบคุณ
ว่า ว่าอย่าไปกดดันตัวเองนะครับคือทุกคนโอเคตั้งใจที่จะชนะแต่
พี่น้อง ทุกท่านด้วยครับที่เสียสละเวลามาร่วมชมร่วมเชียร์นะครับ
บางทีเราตั้งใจมาก ตั้งใจมากมันทำให้เราไม่เป็นธรรมชาติในการเล่น ครับผม
ครับผมสุดท้ายครับอยากให้โค้ชอวยพรวันสงกรานต์ให้กับแฟนคลับชาวอุดรทุกคนครับ
ครับก็วันสงกรานต์ปีนี้นะครับก็ เป็นเป็นปีเป็นเป็นปีที่ถือว่ามีความสุขครับ
สโมสรทุกคน
ทีมเราก็
ขอท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ
นะครับอยากให้ แฟนบอลนะครับ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ได้รับความสุขในวันนี้นะครับเราก็ ระวังนะระวังในเรื่องของการดื่มนะการการดื่มการขับรถนะเพราะว่าช่วงสงกรานต์อย่างที่บอกว่ามัน เราเราเราดูแลทีมคนอื่นเราไม่ไม่นั่นมันก็เกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้น เราสิ่งที่สำคัญก็ต้องระวังก็ต้องระวังนะครับ save ร่างกายนะครับเป็นนักกีฬาเราก็บอกแล้วว่าช่วงนี้ปลอดภัย save ร่างกายนะครับอย่าอย่าไปปล่อยตัวเพราะ เรายังเป็นยังมีงานหนักอยู่ข้างหน้าอยู่เราต้อง save ร่างกายก็เหมือนกันครับการขับรถให้ให้ระมัดระวังนะครับในการใช้รถแล้วก็การดื่ม
ขอบคุณมากครับโค้ชครับขอบคุณครับ